สวัสดีจ้า มาทานข้าวกันเลย มาชวนทานข้าวนะวันนี้ ไอมีตำไทยไข่เค็มนะคะ ส่วนอันเดอร์สเขามี เนื้ออบ มันจะดูแห้งๆหน่อยเนาะ เนื้ออบกับข้าวสวย นะคะ เขาคงจะกินกับซอสนะคะ สลัดก็ไอทำเป็นน้ำสลัดแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ นางบอกอร่อยจัง อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
Du måste introducera hur smakar det?
Det är japansk smak. Sesamolja, tror jag.
สวัสดีจ้า สวัสดีเป็นทางการ สวัสดีท่านผู้ชมหรือยังคะ สวัสดีหรือยังคะ
สวัสดีครับ
<laughs> กินไปก่อนแล้ว อันเดอร์สกินไปก่อนแล้ว ก็บ้านเราเป็นอย่างนี้ค่ะ คือไม่รอกันนะ พอไอเอาอะไรมาวาง แกก็จะมาเก็บกินเก็บกินอะไรอย่างเงี้ย ไอว่าไอต้องการจานเล็กๆอ่ะ ส้มตำไอมันเยอะมากเลย ใส่ไข่เค็ม
Är det ägg eller?
อ๋อดี salta ägg
Mm.
från min mamma ไอจะบอกว่าไข่เค็มเนี่ยนะ ไอเอามาตั้งแต่สมัยแม่ไอมาเยี่ยมหรือเปล่า <laughs> หรือยังไง มันกี่ปีมาแล้วเนี่ยไข่เค็มเนี่ย เอ้า พี่น้อง ทำไมมันยังอยู่ได้ ของกินในตู้เย็นในตู้ช่องแช่แข็งยังเหลือเยอะ บ่อยากสิพากละติ มันต้องใส่น้ำปลาจ้ะ ใส่น้ำปลาแมกเกเชฟปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นิดนิดหน่อยหน่อย มื้อนี้ก็กินตำไทยวะติ จักเป็นอย่างจ้ะ ตั้งแต่กลับมาจากบ้าน ตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทย รู้สึกว่าพอเห็นอาหารไทยแล้วแบบมีความรู้สึกแบบ มันอิ่ม มันบ่อยากเลยจ้ะ เพราะว่ากินหลายตอนกลับบ้านนะ มีแต่ไปกินนู่นกินนี่กินกิน ไอ้บ่ได้เฮ็ดซอสให้เพิ่น
Gott. Gott kött.
ไอ้บ่ได้เฮ็ดซอสเฮ็ดน้ำจิ้มให้ เพราะว่าปกติแล้วเวลาไอ้ทำ พวกหมูอบเนี่ยมันจะมีน้ำซอสออกมาอยู่แล้วจ้ะแต่ทีนี้ไอ้เฮ็ดผิดพลาดนะ ไอ้อบนานไป ประมาณ7 นาทีค่ะ มันโอเวอร์ไปนะ มันก็เลยแบบว่าเนื้อมันก็เลยแห้ง แซ่บ ไอ้ขาดผักเลย
Var det starkt? 3.
Tre chili.
Det är bra.
Testa.
Nej.
ช่วงนี้ไอมีเวลาว่างเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ไอมีเวลาว่างเพราะไอยังบ่ได้ไปเฮ็ดงานไอเฮ็ดงานวันอังคาร ไอเริ่มวันอังคารจ้ะ หลังจากนั้นตารางงานก็สิแน่นยาวไปเลยจ้ะ ต้องหาเวลาไปหาปู่กับย่านำได้เนี่ยจ้ะแต่ว่า ไอสิเฮ็ดงาน จากวันอังคารที่สิฮอดไปจนถึงวันพุธหน้านู่นอาจจะมีวันหยุดแค่วันเดียว แบบว่า ตารางงานที่ไอซีเฮ็ดต่อไปเนี่ยเป็นตารางงานโต ใหม่ค่ะของปี 2019 อ่ะ ฮันระเบอ เพิ่นเอาเนยมากินนำ
Ja, lite fett måste man ha.
<laughs> Men du som handlade kött som var inte så mycket fett i.
Nej.
แซ่บ มื้อนี้ฝนตกจ้ะ Vad har du gjort idag, Daniel?
Vad har jag gjort? Jag har joggat.
จ็อกกิ้ง อันเดอร์จ็อกกิ้งเมื่อเช้า
Mediterat.
นั่งสมาธิ
Jag har slängt gamla kläder.
แล้วก็เอาเสื้อผ้าเก่าๆไปทิ้ง
Eller jag ska ge bort dem.
อ๋อ จะเอาไปบริจาค
Jag ska ge bort dem till charity.
โอเค เขา เอาเสื้อผ้าเก่าๆออกมา จากตู้ค่ะ เพื่อที่จะ เอาไปบริจาคเนาะ กลับเมืองไทยรอบนี้ก็ซื้อเสื้อผ้ากันเยอะมากเลยนะ <laughs> ซื้อเสื้อผ้ากันเยอะจนแบบกระเป๋าเต็ม จนแบบเอาของกินมาไม่ได้อะ <laughs>
Själva?
Säg inte det. อันเดอร์ถามว่าไอทำอะไรตั้งแต่เช้ามา ซักผ้า
ซักผ้า
Tvätta.
Tvätta har du gjort, ja. Oj. Både igår och idag.
Två gånger idag. Idag. Igår tre gånger.
Mm.
Idag två gånger. Och laga mat.
Mm.
Och titta på YouTube.
Mm.
แล้วก็ดูวิดีโอคลิปวิดีโอของเพื่อนๆ เพราะว่าตอนอยู่เมืองไทยไม่ได้ดู ชิ้นที่สอง <laughs> ไออบแห้งไปหน่อย ไข่เค็ม นี่จ้ะ หล่นซะเนาะ
Ska du inte äta kött? Prova.
Jag kan testa.
Ja, jag kan testa.
ไอไม่ชอบกินเนื้อแบบแน่นๆแบบนี้ไอชอบกินแบบ ซี่โครงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Kan du ta bort den?
Ja. Det var inte mycket.
Jag kan ta upp all.
Ja.
ถ้าเป็นเนื้อแบบนี้ไอจะชอบกินแบบเอามาทำเป็นลาบทำเป็นแบบ ทำเป็นพร่าเนื้อ Jag vill ha.
Ja, det är lika bra att ta slut på detta. Det blir inte gott att äta sen så. Vill du ha?
Jag gjorde det bara för dig.
Ja. <clears throat>
ไอบอกไอทำให้แก เพราะรู้ว่าเขาชอบกินแบบ สลัดที่มีน้ำสลัด น้ำสลัดไอมี ไอใส่ น้ำมันงา น้ำตาล น้ำส้มแท้นะคะ แล้วก็ ใส่ซอสถั่วเหลือง ไม่ได้ใส่เกลือ ไอใส่ตัวนี้ค่ะ จริงๆแล้วมันเป็น ซอสถั่วเหลืองที่เอาไว้กินกับซูชิกับซาชิมิค่ะ ไอใส่ตัวนี้แหละผสมลงไปใน น้ำสลัดให้อันเดอร์ส มันก็เลยออกเป็นน้ำสีดำๆนิดนึง What?
What? Ska du göra video med ljud nu? Matljud.
Vad betyder
När man äter.
Äter vad?
Du sa du skulle göra sådana videos.
Du menar?
Man spelar in ljud.
อ๋อ อันเดอร์ถามมาว่า อาจจะทำวิดีโอที่แบบ ที่กินแล้วแบบเป็น ASMR ที่ว่าเน้นเสียงกินนะคะ ไหมเพราะว่าเห็นไอ้อะดูบ่อยแกเห็นไอ้ดูแล้วก็เอาไปให้แก เวลาไอ้ดูไอ้ก็ไปให้เขาเอาไปให้อันเดอร์ดูด้วยอย่างเงี้ยก็บอกว่า เฮ้ยจะลองกินแบบนี้ดูไหมอะไรประมาณเนี้ยแกก็เลยถามไอ้ว่าจะกินแบบนั้นหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆไมค์ของแกก็มี แต่ไอ้คิดว่าถ้าไอจะกินแบบ ASMR มันต้องแบบ ไอต้องอยู่คนเดียวอ่ะ ถ้านั่งกินกับอันเดอร์อย่างนี้ก็กิน ASMR ไม่ได้เนาะ Jag måste äta själv liksom. Sitta själv.
Ja.
Om jag ska göra så.
Prova.
Men vill du prova? Vill du äta så? Du behöver inte prata.
Nej, bara tugga.
Ja, jag ska filma bara din mun här till maten. Vad tycker du?
Vi kan prova.
<laughs> อันเดอร์บอกว่าเดี๋ยวลองดู เพราะว่าอันเดอร์สเขาเป็นคนกินเรียบร้อยอะค่ะ เขาน่าจะเหมาะกับการกิน ASMR ในความรู้สึกของไอ้นะ การกิน ASMR เนี่ยมันน่ามองนะ ไอชอบดู แต่ก็อย่างที่บอกก็คือแบบแต่ละคนจะมีวิธีการเคี้ยววิธีการ กินไม่เหมือนกัน มันแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มัน แต่ไออาจจะไม่เหมาะ กับ ASMR เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบติดคุยไง ก็คือแบบว่า จะกินไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็น่าลองสักคลิปสองคลิปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันเป็นอะไรที่ท้าทาย ตอนกลับบ้านไอไปเห็น ที่บ้านไอมันมี ว่านหางจระเข้ที่แบบยาวประมาณเนี้ย ไอก็เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะลองกินในที่สุดไอไม่มีเวลาเลยพี่น้อง ไอไม่มีเวลากินอ่ะ คิดดู เอาว่าคลิปมันจะยาวจ้ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตกินต่อ แต่ว่าขอปิดคลิปแค่นี้ก่อน ส่งการบ้านพี่น้อง เดี๋ยวจะไม่เห็นหน้ากัน ช่วงนี้ไอยังไม่ค่อยแบบไม่มันยังไม่ค่อยสดใสนะคะ มันเป็นอาการแบบว่า อันนี้คืนที่3แล้วเนาะ เมื่อคืนก็ตื่นตีสอง ประมาณตีสอง ตื่นมาแล้วก็พยายามหลับต่อ สะดุ้งตื่นมาอีกทีตีสี่ครึ่ง คราวนี้นอนไม่หลับเลย ต้องลุกมาเข้าห้องน้ำแล้วก็เลยนั่งดู YouTube ยาวไปยาวไป นะคะ พออันเดอร์สตื่นขึ้นมา ก็ไอก็เลยกล้าทำอะไรเสียงดังก็เลยอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกก็บอกว่าแกก็ตื่นเร็วเหมือนกัน แต่ว่าตอนที่ไอออกมาน่ะ แกแบบทำตัวเงียบๆไง ไม่อยากให้รู้ว่าแกตื่นแล้วอะไรประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเกิดไอรู้ว่าแกตื่นไอจะไปชวนแกคุยอะไรประมาณนี้ค่ะ นั่นแหละ ไอก็เลยเดินออกมาข้างนอก พอตื่นเสร็จเดินออกมาข้างนอกเข้าห้องน้ำแล้วไอก็ไม่เข้าไปอีกเลย ก็นอนตรงโซฟานอนเล่นอยู่ ก็ไม่หลับจ้ะ มันยังเป็นอาการเขาเรียกเจ็ตแลกอะเนาะ แล้วก็ไอจะมีอาการแบบเหมือนกินอะไรลงไปแล้วแบบจะมีอาการแบบเหมือนคนแห้งอะเหมือนคนแบบ ผะอืดผะอมนะคะ นั่นแหละไอก็เลยกินแต่กินตอนเช้าๆกินได้กินโจ๊กค่ะ กินโจ๊กแล้วก็เนี่ยแหละ ก็อยากจะกินแต่แบบนี้ ไปเปิดดูในตู้แช่แข็งมี เห็ดมีกับข้าวอะไรเหลือก็ไม่อยากกินเลย ก็เลยได้กินแต่แบบนี้นะคะ ส่วนอันเดอร์สก็ต้องการโปรตีนสูงนะคะ ก็ต้องทำให้กินแบบนี้เหมือนกัน โอเค Har du någonting att berätta om jetlag eller sånt?
Mm.
Jag har berättat om jetlag.
Det har varit jetlag <clears throat> varje natt.
Varje natt.
Sen vi kom tillbaka. Man vaknar jättetidigt.
ตื่นแบบตื่นเร็ว แต่อันเดอร์สตื่นเร็วกว่าไออีก ไอว่าอย่างไอตื่นตี 2อันเดอร์สอาจจะตี 1หรือเที่ยงคืนอย่างเงี้ยจ้ะ โอเคพี่น้อง กิน <laughs> Jag måste gå nu. Jag måste, vi måste avsluta.
Ja.
ไอขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ พี่ๆน้องๆขอบคุณนะคะ ที่ติดตามและรับชมคลิปของเราค่ะ ยังไงวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บาย.